สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องมือใหม่เห่อรถไถ เออ ไฟไหม้ภูแลนคาครับ มันเริ่มไหม้ตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ พอมีไฟไหม้ขึ้นจั่งซี้บาดนี้ เอาบ่อยู่หรอกครับ นะ ช่วง สิบเอ็ดโมงผมก็ ช่วง ช่วงเที่ยงนะ ผมคิดว่ามันไหม้อยู่แถวโคก ก็บ่ได้สนใจเด้ เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง นะ บาดนี้มันระอุขึ้นระอุขึ้นวังบ่ายโมงมานี่ บ่ายโมงกว่าๆมานี่ครับ โอ้ย อลังการเลย ครับ อลังการเลยครับ อลังการเลย คันมันเป็นจั่งซี้มันบ่ไหวแล้วเนี่ย เนาะ มันเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมบ่ได้เด้อครับเนี่ย อ้อ เออ เนี่ย เอาบ่อยู่ บ่มีมิดจิหลี นะ ควบคุมบ่อยู่หรอกครับ สุดยอดเลย ควันนี่มันสิไปไสมาเนี่ย ลมตะวันตกเฉียงใต้ขึ้น ควันมันก็ต้องพุ้นล่ะครับ ลงไปท่งเกษตรสมบูรณ์ ไปภูเขียว ไปแก่งค้อครับ มันทะแยงไปจั่งซั้นนะ โอ้โหครับ มันระอุขึ้นวังนี่ฮะ วัง สิบเอ็ดโมงกว่าๆ วังเที่ยงเนี่ย เออ เฮาก็พยายามไอ้ โอ้ มัน มันดับบ่ได้แล้วเนาะ แนวนี้เนาะ ครับ มันกินพื้นที่ สิบ ยี่สิบ ประมาณ สามสิบ กิโลครับ นะ รัศมีที่มันเข้มข้นเนี่ยประมาณจัก สิบ ประมาณ ยี่สิบ กิโลนะ เต็มพื้นที่เลย เต็มพื้นที่ โอ้โห จนเหลียวอยู่ไสก็เห็นครับ เหลียวอยู่ไสก็เห็น นี่คือภูแลนคา เส้นตรงระหว่างบ้าน บ้านค้อเนาะ บ้านค้อโนนประคำนะครับ คักขนาดเลย เดี๋ยวผมลองซูมอีกมั้ง จับด้วยมือเดียวนะ โอ้โห นะครับ ท่านฟังครับ ท่านผู้ชมครับ ขอบคุณครับ จน มันขึ้นจน จนไปเป็นก้อนเมฆอีกเทื่อนึงอะนะ <laughs> ที่จริงมันคนละเรื่องดอก <laughs> มันเข้ามาผสมกันแนวใด คือบ่ไหวแล้วครับ หมวด หมวดดับก็สิดับ ดับบ่ไหว เจ้าหน้าที่เขาเจ้าสิดับบ่ได้นะ นะ แม่นเอาเฮลิคอปเตอร์มากะ เราคงสิดับบ่ได้เพราะว่าลมมันแห้งครับ มันเป็นธรรมชาติของของมันเพราะว่าคันไฟไหม้ปุ๊บเนี่ยลมมันสิมาทันทีเนี่ย ระอุเต็มทีเลยครับ หมดหมดทาเลยเนี่ย นกตัวน้อยๆก็ตายครับไข่นกแน่หรือว่าจะเป็นเต่าน้อย สัตว์ตัวเล็กๆน้อยๆตายหมดครับคันไฟป่ามานะ อ่าแล้วก็ต้นไม้เล็กๆน้อยๆนี่ตายหมดครับ หลังจากนั้นครับคน ที่อยู่ ใต้ลมใต้ลมหมายความว่าควันมันสิไปทางพุ่น มันสิไปทางแก่งคอไปทางภูเขียว อีกส่วนหนึ่งมันสิลงไอ้ ธงเกษตรสมบูรณ์ นะเส้นทะแยงมันไปทางพุ่นแล้วนะครับ เส้นทะแยงมันไปทางพุ่นแล้ว อ้าว แต่ตอนนี้ก็ คือถ้ามีเฮลิคอปเตอร์นี่ไปดับก็คือสิดีเนาะ อืม คือว่าล่ะโอ้ยฝุ่นแห้งคักครับ ระอุขึ้นไปนะผมคิดว่าเอาบ่อยู่เนี่ยมันสิไปหมดได้เด้เนี่ย ถ้ามันคันถ้ามันไปหมดจังซี่ล่ะมันอันนี้ตัวครับ มันสิเอาบ่อยู่ เพราะมันลมแห้งนะมื้อนี้นะ โอ้เป็นห่วงภูครับ เฮาอยู่ไกลป่าไกลเขา พู้นครับนั่นคือทิศ ทิศทางตะวันออก อยู่ระหว่างด้านหน้าผมนี่คือ นี่คือระหว่างนี่คือคอนสวรรค์ครับ ระหว่างนี่คือแก่งคอครับ มาระหว่างนี่คือภูเขียว นะ นี่นี่นี่แต่ว่าตรงนี้คือภูเขียว ตรงนี้คือเกษตรสมบูรณ์ ตรงนี้ถ้าตรงลงไปคือหนองบัวแดง ขั้วเนี่ยมันจะไปทั้งภูเขียวไปเกษตรสมบูรณ์ โอ้ หนัก เสร็จเลยครับ เอ็นเก้าหาเด้อหน้ากากหาซื้อสั่งซื้อเอาก็ได้ดอกโอ้ยมือสั่นครับมือสั่น อ่า ครับเวลาถ่ายก็เหลียวบ่เห็นเนาะครับนี่ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดี